กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะคุณผู้ชมคะและสำหรับตอนนี้นะคะนุกกี้ยืนอยู่ที่โซนสุดท้ายของงานผักผลไม้ไทยคุณภาพค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเราก็ได้ดูผักผลไม้สดกันไปแล้วนะคะนอกจากนี้นะคะยังได้ดูกิ่งพันไม้อีกด้วยค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะนุกกี้จะพาคุณผู้ชมไปดูผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผักผลไม้ค่ะเรียกได้ว่าครบเครื่องเรื่องผักผลไม้จริงๆเลยนะคะ
มาถึงโซนที่ 3 โซนสุดท้ายของงานแล้วค่ะคุณผู้ชม เป็นโซนจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปผักและผลไม้ เช่น กาแฟและเมล็ดกาแฟคั่วบด จากสหกรณ์การเกษตรดอยสะเก็ดพัฒนาจำกัด จังหวัดเชียงใหม่ ธัญพืชน้ำฟักข้าว ถั่ว และลูกเดือยทอดสมุนไพร จากวิสาหกิจชุมชนแก้วกาญจนาบางรักน้อย จังหวัดนนทบุรี ข้าวเหนียวมะม่วง น้ำตาลสด ลูกตาลลอยแก้ว มะม่วงน้ำปลาหวาน และน้ำสมุนไพรค่ะ
น้ำค่ะภัทรนิตแก่นทลุงโลดค่ะ วันนี้ก็มาขายน้ำมะเม่าค่ะ แล้วก็มีน้ำมะขามป้อมน้ำมะแงวค่ะ ผลิตภัณฑ์ก็มีน้ำมะเม่านะคะ เป็นตัวนี้ น้ำมะเม่าจะช่วยบำรุงเลือดแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระค่ะ เป็นผลไม้ป่า ใช่ค่ะ แล้วก็มีเป็นไวน์มะเม่าด้วยค่ะ แล้วก็มีน้ำมะแงวตัวนี้ค่ะ น้ำมะแงวเป็นลิ้นจี่ป่าค่ะ จะมีสารที่ช่วยบำรุงไขข้อกระดูกใช่ค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นน้ำมะขามป้อมค่ะสองตัวนี้จะเป็นเข้มข้น 100% เลยค่ะ แก้ไอขับเสมหะค่ะที่จริงก็ขายดีทุกตัวนะคะ ก็จะเป็นพวกจะเป็นน้ำมะขามป้อมแล้วก็น้ำมะเม่าขายดีค่ะอ๋อถ้าเป็นมะแงวกับมะขามป้อมจะ 100% เลยค่ะใช่ตัวนี้จะเป็นพร้อมดื่มค่ะ ก็เป็นน้ำที่เป็นผลไม้ป่าที่มีสารอาหารสูงนะคะ จะช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็บำรุงเลือด มีกรดอะมิโน 18 จาก 20 ชนิดอะค่ะ ก็จะช่วยฟื้นฟูร่างกาย ขวดละ 100 ค่ะ ถ้า 2 ขวด 180 เป็นโปรโมชั่น ไม่มีค่ะ เป็นกลุ่มสหกรณ์มาจากจังหวัดอุดรธานี เอ้ย สกลนครค่ะ ออกบูธงานโอท็อปงานอะไรเงี้ยค่ะ งานราชการ ก็ติดต่อได้ที่เราเลยค่ะ เราเป็นตัวแทนของกลุ่มสหกรณ์การเกษตรโนนหัวช้างค่ะ 093 ค่ะ 124 3788 ค่ะ อ๋อ ทางราชการส่วนกลางเชิญมาทางสหกรณ์นะคะ อ๋อมันเป็นผลไม้ป่าที่แต่ก่อนไม่ค่อยมีคนรู้จัก แต่ว่ามันเป็นผลไม้ป่าที่มีสารอาหารสูงมาก ก็เอามาแปรรูปอะค่ะ เป็นผลไม้พื้นถิ่นของอีสานเหนือค่ะ ก็ทางราชการนะคะใช่ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูก แล้วก็มาทำมันผลิตภัณฑ์เป็นน้ำค่ะ ปลูกเองค่ะ แต่ก่อนมันเป็นไม้ป่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้ต้องปลูกแล้วค่ะ เพราะว่าเอามาผลิตเป็นน้ำ ค่ะก็ มาเที่ยวงานเทศกาลผักผลไม้นะคะ ที่เลียบคลองผดุงกรุงเกษมค่ะข้างทำเนียบรัฐบาลนะคะ ของเราเป็นมาจากจังหวัดสกลนครอำเภอภูพานค่ะ ผลิตภัณฑ์น้ำมะเม่า น้ำมะขามป้อมนะคะ แวะมาได้ที่บูธ D39 ค่ะ สหกรณ์การเกษตรโนนหัวช้างค่ะ
ค่ะชื่อสมฤดีฉันทวีโรจน์นะคะ ค่ะ ชื่อเล่นแอนค่ะ ค่ะ มีนะคะที่ร้านจะมีปั้นสิบไส้ปลาข้าวยำและไตปลาน้ำแกงเหลือง แล้วก็คั่วกลิ้งปลาแล้วก็ไตปลาแห้งค่ะค่ะ ค่ะปั้นสิบไส้ปลาเป็นขนมนะคะ ที่มีไส้ทำจากเนื้อปลาทะเลค่ะ ผสมกับเครื่องเทศนะคะ ผัดแล้วก็จะมีแป้งห่อค่ะ ค่ะตัวนี้นะ ค่ะตัวนี้นะคะ เริ่มแรกทางร้านจะเอามาทดลองขายดู ก็คือโอเค ตอนแรกเราจะนำมาน้อยนึง แต่ตอนนี้รู้สึกว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าเยอะ ตอนนี้ก็ได้เพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ตัวนี้จะในกลุ่มของเครือข่ายทำค่ะ ค่ะทำกันเป็นกลุ่มค่ะ จากการอบรมของอาจารย์ค่ะ สารพัดช่างค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะถุงละ50ค่ะ ครั้งแรกเมื่อวันที่7ค่ะ เมื่อวันที่7ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่หมดค่ะ พี่จะทำเขาจะทำจากพัทลุงส่งวันต่อวันนะคะ วันละประมาณ100 กิโลเขาจะทำตอนเช้าของวันนี้แล้วก็จะส่งเย็นค่ะพรุ่งนี้พี่ก็ขายค่ะ ค่ะ วันต่อวันนะคะเหมือนกันค่ะของในร้านจะขายไปในระดับเดียวกันค่ะข้าวยำนะคะนี่เป็นข้าวยำสมุนไพรค่ะข้าวที่เราใช้จะเป็นข้าวสังหยดซึ่งข้าวสังหยดเป็นข้าวพื้นเมืองของพัทลุงเป็นข้าว GI นะคะ แล้วข้าวสังจะมีนะคะตัวนี้คือใบผักชีฝรั่งตัวนี้ใบแพรวตัวนี้ใบบัวบกตัวนี้ใบชะพูแล้วก็ถั่วงอกถั่ว แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูด แครอทแต่ถ้าเป็นสมุนไพรตัวอื่นเราก็สามารถใช้ได้นะคะค่ะแล้วตัวนี้ก็มะม่วงแล้วที่สำคัญเครื่องนะคะจะมีน้ำบูดูน้ำบูดูนี้เราจะผสมน้ำบูดูทางใต้อะค่ะค่ะจะผสมน้ำตาลทรายเราจะเคี่ยวไว้ข้นแล้วก็จะมีเครื่องปรุงก็มีมะพร้าวคั่ว กุ้งแห้งบดแล้วก็งาแล้วก็พริกค่ะ ทำเองค่ะเราจะสั่งน้ำบูดูมาจากปัตตานีนะคะแล้วเรามาเคี่ยวอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะในการทำคือยำนะคะที่ได้เรียกว่าข้าวยำเราต้องมาผสมมีข้าวและมาผสมกับสมุนไพรต่างๆและผสมกับเครื่องแล้วก็ใส่น้ำบูดูแล้วเราคลุกให้เข้ากันนะคะ ค่ะเป็นพวกผักสมุนไพรนี้นะคะก็จะดีต่อสุขภาพค่ะเพราะสมุนไพรแต่ละชนิดจะมีคุณสมบัติที่ต่างกันนะคะข้าวขายดีค่ะได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีค่ะ หมดทุกวันไม่พอด้วยค่ะ ก็จะมีคั่วกลิ้งปลาและก็ไตปลาแห้งอะค่ะ ค่ะจะขายดีด้วยค่ะตัวนั้นค่ะกระปุกละ50ค่ะ หน้าร้านไม่มีค่ะ ค่ะจะไปออกตามงานค่ะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรค่ะค่ะ 089-877-3154 ค่ะชื่อพี่นะคะสมฤดีฉันทวีโรจน์ชื่อเล่นชื่อแอนค่ะค่ะได้ค่ะ ถุงละ50ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ กี่ถุงคะ ถุงเดียวนะคะ3ถุงนะคะใส่รวมไหมคะ รวมได้นะคะ เอาเลยค่ะ ตอน50ค่ะ
อ๋อป้าชื่อยุพินอนุใจเจ้ามาจากจังหวัดลำพูนเจ้าอ๋อวันนี้ที่เรามาจากจังหวัดลำพูนก็สำคัญที่สุดก็คือลำไยค่ะลำไย เนื้อสีทองอะอบเนื้อสีทองเนี่ยค่ะ ลำไยนี่เรามีทั้งเนื้อสีทองแล้วก็ลำไยอบต้มน้ำที่อบทั้งเปลือกซึ่งสรรพคุณก็ลำไยก็บำรุงหัวใจทำให้แก้ขี้หลงขี้ลืมแล้วก็ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ อย่างเนื้อสีดำนี่เขาเอาไปผสมกับไอ้ต้มน้ำหรือไปตุ๋นยาจีนนะคะใช้ได้ค่ะ แล้วก็สิ่งที่เราตามมาก็คือไอ้พวกสมุนไพรซึ่งเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนเขาปลูกหญ้าหวานค่ะเราจะมีสวนของเขาเองแล้วก็ปลูกแบบผักอินทรีย์นะคะ แล้วก็จะมีของสหกรณ์ ลำไย ประตูป่าเขาเป็นเกษตรกรที่เขาทำสมุนไพรต่างๆซึ่งทำไปเป็นห่อเล็กๆนะคะ มีอยู่12ชนิดที่ทำอะค่ะ ส่วนมากมันจะสรรพคุณก็จะลดไขมันในเส้นเลือด ลดคอเลสเตอรอลแก้โรคภูมิแพ้ลด การโรคเอดส์หรือมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะมีแต่หลายตัวแล้วแต่ที่จะมาแล้วแต่ชนิดของชาที่เรามาทำอย่างใบย่านางอย่างลังจืดนี่ก็ล้างสารพิษนะคะ แล้วก็มีใบย่านางมีมะรุม มีมะระขี้นกแล้วก็กระดุมทองนี่ก็รักษาแก้ปวดข้อปวดเข่าอะไรพวกนี้ค่ะเป็นโรคเกาต์เนี่ยค่ะได้ค่ะ มีมะระขี้นกแล้วก็มีฟ้าทะลายโจรนะคะ มีหลายอย่างค่ะฮะ พวกนี้นี่เราจะเอา ชงในแก้วก็ได้ค่ะคือเทน้ำร้อนเข้าใส่ในแก้วสักพักหนึ่ง แล้วก็เราก็ถึงจะมาดื่มนะคะดื่มแล้วก็เรายังเพิ่งทิ้งนะคะแล้วก็สามารถเอาเติมน้ำได้เข้าไปอีกน้ำสองก็จะเข้มข้นขึ้นแล้วพอน้ำสามก็จะจืดลงไปหน่อยนึงเนี้ยค่ะก็มีคุณประโยชน์ ของสมุนไพรพื้นบ้านก็จะมีคุณค่าแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อ ยาของหมอของทางที่เขาจำหน่ายค่ะ ปลอดภัยค่ะปลอดภัยแล้วก็จะช่วยให้สุขภาพเราดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะค่ะทำกันเองในกลุ่มของเกษตรกรที่เราช่วยกันทำอะค่ะ ทำขึ้นมาแล้วก็ตามขั้นตอน อย่างจะเป็นพวกไอ้ผักนี่ก็เราก็จะต้องเอานำมาล้างให้สะอาด แล้วก็ถึงเข้าเตาอบนะคะ ทุกอย่างเราก็จะคัดใบค่ะ ใช่ค่ะ อย่างลำไยก็เหมือนกันค่ะ ก็มีกรรมวิธีที่เราทำคือทำให้สะอาด ได้ สถานที่ก็ได้อย.แล้วก็ GMP ไม่มาตรฐานแล้วค่ะ มันมาจาก ผู้สูงอายุนะคะ ที่เขาผ่านอะไรมาเยอะนะคะก็มาแนะนำว่าผักพื้นบ้านของเราเนี่ยมีคุณประโยชน์มากนะ อย่าลืมนะ แล้วก็อย่าง วัยรุ่น ก็มาเผยแพร่ให้ชนรุ่นหลังได้สืบทอดเนี้ยค่ะ ไอตัวยานี่จำหน่ายที่นี่ห่อละ50มันจะมีอยู่12ห่อนะคะ ค่ะ อย่างชาย่าหวานนี่ก็บรรจุแค่75กรัม ก็อยู่ที่100บาทนะคะค่ะดีต่อสุขภาพค่ะ อย่างลำไยเราก็ขายแค่โลละ400บาท ก็คือคาโลคัตเกรดแล้วอะค่ะ ก็จะคงต้องเป็นลำไยค่ะลำไยไม่เหมือนที่อื่นตรงไหนก็คือเราคัดของเราสินค้าของเราบอกว่า เป็นมีคุณภาพนะ ไอ้ที่ไม่ดีเราก็จะบอกว่าอย่างลำไยอบแห้งเนี่ย สีมันคล้ำเขาคล้ำยังไง เราก็จะบอกเขาว่ามันแรงไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกตามตรงค่ะ ก็ติดต่อตามฉลากเราจะมีเบอร์โทรอยู่ ทุกอย่างนี่ ทุกอย่างนี่เราจะส่งให้ทางไปรษณีย์ได้ค่ะ เบอร์โทรของกลุ่มนะคะ จะติดอยู่ที่ซองนะคะ088ค่ะ 0881380679 ค่ะ สามารถโทรติดต่อได้แล้วก็ส่ง
โทรไปแล้วติดต่อใครคะ
ติดต่อกับ คุณอนุชิตค่ะอ๋อ ถ้าคุณผู้ชมสนใจ จะซื้อผลิตภัณฑ์ตรงนี้อยู่บูธ 403 ค่ะ 403 ค่ะ จากจังหวัดลำพูนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าได้ทั้งผักผลไม้ติดไม้ติดมือกลับบ้านกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับบรรยากาศภายในงานนะคะ มีกิจกรรมให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยสามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้อีกด้วยนะคะ เช่น การสาธิตแปรรูปผักผลไม้นำมาเป็นอาหารนะคะ สามารถเข้ามาสมัครได้ฟรีๆโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยแหละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการปากตลาดก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามชมนุกกี้ได้ใหม่ในรายการปากตลาดทุกวันและเวลาเดียวกันนี้เลยนะคะ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ